ยกรอเลย
ออกข้างนะครับด้านหน้าออกข้างนะ
ออกข้างหน่อย
สาธุครับสาธุบุญครับ ถวายครับโป
ฟังได้เลยนะครับ
ไม่ก็ไม่ไม่เอาไปวางเองได้เลยครับไปวางเองได้เลย
หลวงพ่อเคาะแล้วเอาไปวางเองได้เลย
จะมาใช้ ใช้พระอีก สุดยอดจริงๆ
ยกไว้เลยครับยกน้ำรอเลยครับ ด้านไหนครับแตะไว้แตะสองมือ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนานะครับกับทุกๆท่านนะฮะ สวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับวันนี้นะฮะ เราอยู่กันเส้นทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วครับในเขตอำเภอบางระจันนะฮะ จังหวัดสิงห์บุรี เดี๋ยวระยะทางอีกไม่ไกลนะฮะเราก็เข้าสู่ตัวจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ อีกประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับอีกเจ็ดร้อยเมตรนะฮะเราก็จะพักเที่ยงกันนะครับโดยคณะ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ จะได้ลูกศิษย์ลูกหาได้พักรับประทานอาหาร เอาเอานมเอาฝากนมไปหน่อยครับ
แตะมือเอามือแตะไว้นะครับแตะไว้
สาธุครับสาธุบุญนะครับสาธุบุญนะครับสาธุครับ สวัสดีนะครับสวัสดี สาธุ ครับปู่ครับ ครับปู่
เลยครับยก
ครับปู่ครับ
ถ่ายรูปกรุณานั่งลงด้วยนะครับ
หลวงตาจะเมตตานะฮะคนท้องเด็กสตรี มีครรภ์นะครับ คนแก่คนป่วยนะครับ นำขนมนมเนยนะฮะ แล้วก็ทั้งคนคนพิการต่างๆนะครับหลวงตาก็จะ เมตตาให้นำสิ่งของพวกนี้
หลวงตาพักเที่ยงใส่
เป็นบ้านครับอีกสักประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ
อยู่บ้านบ่
ครับ
อ่าหลวงตาท่านพักตามบ้านครับ จับขึ้นมา จับไว้จับไว้เออ
อ่า สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ ยกน้ำขึ้นมายกขึ้นมาครับสาธุครับ
โอ้ยสุดหล่อตัวขึ้นมาก่อน
ยกขึ้นเลยนะครับของที่จะถวายหลวงตาครับยกขึ้นเลยครับ ยกไม่ไหวแต่ไว้สองมือนะครับ กระเป๋าเก็บไว้
สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับทุกๆท่านนะฮะทั้งในและต่างประเทศนะครับ สัญญาณภาพเป็นเช่นไรแจ้งกันมานะครับแจ้งกันมา ทั้งไทยและทั้งต่างประเทศนะครับสัญญาณไม่ชัดหรือชัดยังไงแจ้งกันมาฮะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ ติดตามกันได้นะครับติดตามกันต่อไป เราก็เดินกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนครพนมนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ จับไว้ครับจับไว้นะครับจับน้ำไว้
อย่าฝางนะครับอย่าฝางนะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ในเพจด้วยนะฮะ หวยนะครับตังนะครับไม่ต้องเอามาซ่อนไว้ในผ้าไม่ต้องเอาซ่อนไว้นะครับ
ลอตเตอรี่ครับอย่านำหน้าครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ลอตเตอรี่ครับเดินให้ห่างกว่านี้หน่อยถ้าไม่งั้นก็ต้องเดินท้ายนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ตกใจ
ไม่ไม่ขายหวยต่อหน้าอย่างนี้นะครับออกด้วยออกด้วยนะครับ
ไม่ได้ขี้ตกใจ
ไปเลยเสมอกันไปเลยวิ่งเลย
ลูกชายที่อยู่ข้างหน้านะครับถ้าเจอ
เนี่ยเดินเสื้อลายเนี่ยเดินเสื้อลายอยู่เนี่ยจอดต่อ
เดินตามข้างหลังหลวงตานะครับอย่าเดินนำหน้า
คนท้องครับคนท้องอีกหนึ่งชุดครับท่านพุทธครับ
ข้างไม่ต้องมาเดินข้างหน้าหลวงตาเลย
ตังเก็บครับตังเก็บเลย
ไม่ไม่นั่น
ตังเก็บเลย เก็บใส่เป๋าไว้ ใส่เป๋าไว้
อ่า ตาไม่รับตังค์นะครับ
ไม่รู้นะครับ
เอาวางรวมกันวางรวมกัน
รถน้ำไปไหนครับรถน้ำ
รถน้ำคันนี้ไปไหน ใครอ่ะ
ไปลงไหนไปลงไหน
โรงพยาบาลท่าช้าง
เอารูปมาด้วยนะ
ถ่ายรูป
รถน้ำเมื่อกี้ไปโรงพยาบาลท่าช้างครับปู่ ดอกไม้ดอกไม้เอาออกก่อนเลยครับ ดอกดาวเรืองนี่เอาออกก่อนครับเอาออกก่อนครับเอาวางไว้ข้างล่างก่อนเนาะ
ครับ
อะไรในมือครับอะไรในมือในมืออะไรครับเนี่ย
อ่าอ่า
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่หรือว่าปัจจัยไม่นำมานะครับไม่หยิบไม่ถือขึ้นมานะครับ
พูดกันอยู่ทุกวันแล้วนะครับฝากกันด้วยไม่เอามาใส่นะครับ
ปัจจัยลอตเตอรี่กระเป๋าตังค์ไม่ต้องถือขึ้นมาให้หลวงพ่อ
ขอความกรุณาไม่ใส่มานะครับ
พักดีนะครับ ถ่ายรูปก็นั่งลงนะ ในผ้ามีอะไรเปล่าครับ ปัจจัยไม่รับไม่อะไรนะครับ
ซ้อนกันครับซ้อนกันหลายๆแพ็คซ้อนกันนะครับ
ในผ้ามีอะไรไหมครับ เอากระเป๋าตังลงครับ
เป๋าออกครับเป๋าตังออก
เดี๋ยวพี่บอก
ทั้งเป๋าทั้งตังเลยไม่มีอะไร
เอาเก็บเลยเก็บเลย
โอ้โหครบเลยปู่นิมนต์เลยครับปู่ครับ ครบเลยคนเดียว
ไม่มีครับไม่มี ผ้าเก็บนะครับผ้าเก็บนะครับเก็บครับ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับสิ่งของที่จะถวายนะครับยกรอหลวงตาเลยครับ
เพียบเลยครบเลยคนเดียว
ตานะครับ
ดูกันนะครับพี่น้องนะครับดูกันดูกันนะฮะขนาดประกาศห้ามกันนะครับยังเอาพยายามจะซ่อนเข้ามานะครับ ฝากพิจารณากันด้วยแล้วกันนะฮะ ทั้งพี่น้องอาสาเดินนำหน้านะฮะประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดแม้กระทั่งรถประชาสัมพันธ์เองก็ประชาสัมพันธ์อยู่ ว่าห้ามนะครับห้ามนำหวยนำลอตเตอรี่นำตังนำกระเป๋าสตางค์มา ซ่อนใต้ผ้าก็ยังพยายามจะซ่อนกันนะครับ มันเป็นบาปเป็นกรรมกันเปล่าๆนะฮะอย่าไปทำกันเลย มันเป็นอาบัติของหลวงตานะครับ จับของครับจับของจับของรอถวายเลยนะครับ
ไว้ด้านหลังเลยครับ
ผ้านะครับแนะนำผ้าเช็คทุกผืนเลยนะครับต่อไปนี้เช็คผ้าทุกผืนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวเป็น
ยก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 ถวายครับ
จับก่อน
จับไว้ครับจับไว้จับไว้สาธุครับ ดูนมให้ด้วยดูนมดูนมให้ด้วย
สามเลยสามเลยสามเลย
ยกเลยครับยก
ฝากกันด้วยนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะฝากกันด้วยนะครับเรื่องหวยเรื่องสตังค์นะครับไม่เอามาใส่ผ้าซ่อนไว้นะฮะ
ถือของเลยถือของเลย
หมวกครับเอาหมวกออกย้ายหมวกออกก่อนหมวกออกก่อนครับ
ปัจจัยนะครับ เก็บเลยครับเก็บเลยนะครับ
ปัจจัยไม่อะไรนะครับไม่มี ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไม่
จับของครับจับของไว้จับของ
ใกล้ถึงสี่แยก วัดจ่าแล้วนะครับ
นั่งลงด้วยนะครับนั่งลงด้วยนะครับถ่ายรูปนั่งลงด้วยนะครับ
ใกล้ตัวเมืองสิงห์บุรีเมื่อไรนะครับเดี๋ยวผมศักดิ์จิตอาสาจะไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวตลาดสิงห์บุรี
ยกขึ้นครับของที่จะถวายยกขึ้นครับของที่จะถวายยกขึ้นครับ
รับทราบนะครับว่า หลวงตาท่านจะเดินไปเส้นทางไหนนะครับในตัวเมืองสิงห์บุรีนะครับ
ยกครับน้ำแพ็คเดียวยกเลยนะฮะยกเลย
ยกเลย ระวังตอนกัน
ยกเลยครับ
ยกรอถวายเลยครับยกรอถวายเลยนะครับ
เอาไว้ด้านหลังนะครับ
ยกรอเลยยกรอครับยกรอถวายนะครับ
ของที่จะถวายยกรอเลยครับ
ทางไม่ดีครับปู่
ของที่จะถวายยกรอเลยครับยกรอเลยนะครับ ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ ยกรอเลยครับ
ยกครับยกยกครับ ถึงที่พักครับปู่ครับ
นิมนต์นิมนต์
ช่วงเที่ยงนี้หลวงตาท่านพักที่นี่นะครับ
ยกรอแล้วครับยกรอแล้วครับสิ่งของที่จะถวายนะครับ
จับน้ำคุณยายจับน้ำ
จับน้ำจับน้ำ จับของขึ้นมาลิโพลิโพถวายไหม
ของที่จะถวายยก ข้างล่างอะยก
ข้างล่างด้วยครับ
ข้างล่างอะยกวางนั่นนะครับ
จับไว้นะครับจับไว้
น้ำครับจับน้ำ
ทีเดียวเลย
ยกขึ้นนะครับของที่จะถวายยกขึ้นเลยครับ ในผ้ามีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ
สองที่นะ ท่านจะพิจารณานะครับ ท่านจะไม่เข้าข้างในใช่ไหมพี่
ข้างนอกนะ
หลวงตาท่านจะไม่เข้าข้างในนะครับท่านจะ
ไม่ฉันไม่ใช่ฉันเพลนะครับไม่ได้ฉันเพลนะฮะ
ไม่ได้ฉันเพลนะครับไม่ได้ฉันเพลครับพักเฉยๆครับ
พักเที่ยงเพื่อให้ลูกศิษย์ได้พักรับประทานอาหารกันนะฮะ
หัวบนอยู่ที่ไหนครับหัวบนตอนนี้
ลมลมซ้ายไม่ขึ้นขึ้นลมซ้าย
ซ้ายหมดถูกต้อง
พ่อเต่าง่อยแม่นบอกนี่ง่ายจะพ่อเต่าง่อยพี่แม่นบอก